สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ วันนี้นะคะท่านใดที่มีปัญหา มดลูกไม่แข็งแรงนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ มดลูกหย่อนยานนะคะ ปัญหาสตรีหลังคลอดค่ะ เดี๋ยวมาติดตามเลยนะคะ มีสมุนไพรมาแนะนำดีๆค่ะ ผู้หญิงโปรดฟังเลยค่ะ นี่ค่ะ สมุนไพรตัวนี้เลยค่ะ ว่านชักมดลูกค่ะ ว่านชักมดลูกตัวเมียนะคะ จุดสังเกตของเขานะคะ ถ้าเกิด ผ่าไปด้านในอะค่ะ จะมีสีขาวๆนะคะ จะต่างกันกับตัวผู้ค่ะ ตัวผู้จะมีสีออกม่วงๆค่ะ ตัวสีขาวนี้จะเหมาะกับท่านผู้หญิงมากๆค่ะ เกี่ยวกับภายในผู้หญิงอะค่ะ ว่านชักมดลูกตัวผู้กับตัวเมียนะคะ จะแยกออกเป็นยังไงนะคะ จะสังเกตจากตรงไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะผ่าไปด้านในค่ะ จุดสังเกตของเขานะคะ เดี๋ยวดูผิวด้านในของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าตัวเมียจะออกสีขาวๆนะคะ ถ้าว่านชักมดลูกตัวเมียจะออกสีขาวค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะ สีขาวเนี่ยค่ะจะเหมาะกับ ผู้หญิงมากๆค่ะ ช่วยเพิ่มฮอร์โมนสำหรับเพศหญิงอะเนาะ ท่านใดที่มีปัญหาด้านภายใน มดลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ วิธีการกินเพื่อบำรุงภายในผู้หญิงนะคะ เนี่ยค่ะฝาน เอาเปลือกออกอะค่ะ เอาเปลือกด้านนอกออกเนาะ ฝานบางๆอะค่ะ เอาเฉพาะเนื้อด้านในเขานะคะ เอาเปลือกออกก่อนค่ะ ปอกเปลือกด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฝานบางๆค่ะ นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เอาลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วเติมน้ำค่ะ ถ้าปริมาณขนาดนี้น้ำประมาณครึ่งลิตรก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเอาไปตั้งไฟนะคะ ประมาณทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ให้ตัวยาแตกตัวนะคะ เดี๋ยวเอาไปตั้งไฟเลยค่ะ หอมเหมือนประมาณขิงประมาณว่านไพรอะไรประมาณนี้ค่ะ กลิ่นจะคล้ายๆกันเลยค่ะ ตัวยาจะออกสีเหลืองๆนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ปัญหาภายในเกี่ยวกับท่านหญิงอะค่ะ ยากที่จะเลี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดลูกหย่อนยานนะคะ ปัญหาปวดท้องประจำเดือน สตรีหลังคลอดบุตรนะคะ เกี่ยวกับตกขาวภายใน ไม่ว่าสตรีวัยทองนะคะ ช่วยได้ค่ะ ว่านชักมดลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาบำรุงมดลูกไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวชิมเลยค่ะ เขามีรสชาติ เผ็ดร้อนค่ะ หอมค่ะ เผ็ดเผ็ดร้อนๆนิดนึงค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ วิธีการกินนะคะ จะกินเวลาไหนก็ได้ค่ะ หรือดื่มเป็นชาก็ได้นะคะ จิบตลอดทั้งวันค่ะ จะให้ดีทานอุ่นๆจะดีกว่านะคะ เพื่อเลือดลมไหลเวียนดีค่ะ ปัญหาภายในผู้หญิงจบใน ว่านชักมดลูกตัวเดียวเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ